สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับเหรียญตาของ Silver แล้วก็ตัว Shine นะครับ ทั้งหมดใน map The Hunt นั่นเองทุย The Game นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการรับมันรับอย่างไรกันนะ การที่เราจะทำตัวเหรียญตาทั้งหมดได้นะครับ ทุกคนจะต้องทำ quest ทั้งหมดก่อนนะ ซึ่งวิธีการที่ทุกคนจะทำ quest ทั้งหมดเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ทุกคนนะไปซื้อตัวไอเทมที่อยู่ใน Event Tracker นะครับนะตรงโซนด้านบนอ่ะตรงด้านบนมันจะมีไอเทมในเกมนะครับซึ่งใช้ได้เฉพาะในเกมนะก็คือเป็นพวกของเอาไว้ช่วยทำ quest นั่นแหละนะครับก็เราเนี่ยจะต้องใช้ตัว Shine นะครับในการซื้อนั่นเองก็ถามว่า Shine เอามาจากไหน เอามาจากคลิปที่ผมเคยสอนเนี่ยครับทุกคนสามารถกลับไปดูได้นะ quest แรกที่ผมได้นะครับก็คือให้เราเนี่ยไปเล่น obby ของตัว แมวแดงนะครับขอเรียกอย่างนี้เลยนะก็ตัวทีมแมวแดงนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงโซนทีมแมวแดงก็เราไปทีมแมวแดงแล้วหลังจากนั้นก็ให้เราขึ้นมาด้านบนเราจะเจอ obby นะครับก็ให้เราทำการกระโดด obby ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเส้นชัยเลยก็เมื่อเราขึ้นมาถึงแล้วนะครับเราก็จะเจอตัวเหรียญ silver นะครับก็เราทำการกด E เก็บได้เลยโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู quest ต่อไปกันเลย quest ที่2นะครับก็คือ Ninja Obby นั่นเองนะครับ quest นี้นะครับของที่เราจะใช้หลักๆนะครับก็คือตัวสปริงสีฟ้าแล้วก็ตัวสปริงสีแดงนะครับก็ตัว obby นะครับจะอยู่โซนของนินจานะครับก็มันจะมีตัวประตูที่ไปโซนนินจาอยู่ก็ให้ทุกคนนั่นแหละครับเดินเข้าประตูไปแล้วก็ให้เดินตามทางไปเรื่อยจะเจอ obby ก็ทุกคนนะครับกระโดด obby ไปได้เลยเมื่อเราขึ้นมาถึงเราก็จะเจอ silver นะครับก็ให้เราทำการกด E เก็บเหมือนเดิมเลยนะครับ quest ต่อมานะครับก็คือ Go and Chic Obby นั่นเอง ซึ่งตัว Obby นี้นะครับนะส่วนที่เราต้องใช้นะครับก็คือตัวยานะครับนะขวดยาที่ถ้าเกิดเรากินเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะขยายร่างหรือว่าหดร่างนะครับตัว Obby จะอยู่โซน Pink Warrior นะครับก็ให้ดูตามคลิปผมได้เลยนะครับนี่นะฮะมันจะมีจุดหนึ่งที่มันแบบมีรูเล็กๆนะครับก็ให้เราใช้ขวดยานะครับและด้านบนเนี่ยมันจะขึ้นให้เราเลือกนะครับว่าเราจะหดร่างหรือว่าจะขยายร่างนะครับก็ให้เรากดหดร่างได้เลยโอเคนะครับก็ทีนี้เนี่ยเราก็ใช้ตัวสปริงกระโดดข้ามไอตัวบล็อกใหญ่ๆได้เลยนะครับก็นั่นแหละกระโดดต่อไปเรื่อยๆเลยและเมื่อเรามาถึงจุดสิ้นสุดนะครับเราก็จะเจอตัว silver เหมือนเดิมก็เราทำการกด E เก็บได้เลยนะครับ quest ต่อมานะครับก็คือทีมเซลฟี่นั่นเองซึ่งไอ quest เนี่ยผมขอข้ามนะครับเพราะว่ามันต้องไปถ่ายรูปกับ leader หรือว่าตัวผู้นำนะครับที่เป็นยูทูบเบอร์ต่างชาติที่อยู่ในทีมของเรานะครับหรือว่าเป็นคนที่แจกตัวเสื้อนั่นแหละนะครับก็เราจะต้องใช้กล้องนะครับคือมันจะมีไอเทมหนึ่งที่เป็นกล้องนั่นแหละเราสามารถแบบใช้กล้องถ่ายติดยูทูบเบอร์คนนั้นได้นะครับถ้าเกิดเราถ่ายติดเนี่ยเราก็จะได้ตัวเหรียญตามมาแต่ว่าผมขี้เกียจหานะครับเลยขอข้าม quest ต่อมานะครับก็คือ Archery Challenge นั่นเองวิธีการที่เราจะทำ quest นี้ได้นะครับอย่างแรกให้เรามาที่ทีมนกเหลืองก่อนนะครับก็คือมันจะมีโซนทีมนกเหลืองอยู่ก็ให้เรานะครับมาโซนทีมนกเหลืองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเจอเป้านะครับนะสิ่งที่เราต้องทำกับมันนะครับก็คือให้เราหยิบธนูนะยิงเป้าให้หมดนะครับเมื่อเรายิงหมดแล้วนะครับเราก็สามารถมาเก็บเหรียญตาตรงนี้ได้เลยนะครับ quest ต่อมานะครับก็คือเราจะต้องไปตีตัวตุ่นนะครับที่อยู่ในรูนะทั้งหมดซึ่งจะอยู่ในทีมของ Giant Feet นะครับก็ให้ทุกคนมาที่ Giant Feast Zone ก่อนเลยนะครับ ก็เมื่อทุกคนมาเสร็จแล้วก็ทุกคนขึ้นบันไดตามผมมาเรื่อยๆนะครับ ก็เมื่อทุกคนขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับทุกคนก็จะเจอตัวตุ่นนะครับ ก็วิธีการที่เราจะทำ quest นี้ให้สำเร็จนะครับ ทุกคนจะต้องใช้ potion นะครับขยายร่างนะ แล้วก็ให้เดินเหยียบตัวตุ่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเหยียบจนหมดนะครับ มันก็จะมีตัว silver ให้เราเก็บแบบนี้ก็ให้เราเก็บได้เลยนะครับ quest ต่อมานะครับก็คือทีมไพส์นั่นเอง ซึ่งวิธีการทำ quest นี้นะครับทุกคนจะต้องใช้ตัวออร่านะครับ ก็คือตัวออร่าเนี่ยนะครับนะมันก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ เมื่อเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับไปกด E กับตัว NPC นะครับที่เป็นหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับก็เมื่อเรากด E เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัว Silver มานะครับก็ง่ายมากๆเลย quest ต่อมานะครับก็คือ Hidden Secret นั่นเองวิธีการจะทำ quest นี้ให้เสร็จนะครับทุกคนจะต้องลงมาใต้ล่างสะพานก่อนนะครับที่เชื่อมกับประตู warp ไป map ต่างๆนั่นแหละก็ให้ทุกคนลงมาด้านล่างนะครับแล้วเราจะเจอห้องลับนะครับก็ให้เราเข้าไปด้านในนะครับเมื่อทุกคนเข้าไปแล้วเนี่ยทุกคนก็จะเจอ silver นะครับหรือว่าตัวเหรียญเงินนะครับก็ทุกคนทำการกด E เก็บได้เลยนะครับ quest ต่อมานะครับจะเป็น quest ของ Shine นะซึ่งวิธีการที่เราจะทำ quest Shine ให้เสร็จนะครับเราจะต้องเก็บตัวโลโก้ของ Roblox ทั้งหมด 10 อันนะครับก็อันแรกนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เราทำการกด E เก็บได้เลย อันต่อมานะครับจะอยู่ทีมนินจานะก็ทุกคนมาที่โซนนินจาหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนนะครับมาที่หลังตัวรูปปั้นนะครับรูปคนนั่นแหละมันจะมีตัวโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เรากระโดดไปเก็บได้เลยนะครับอันต่อมานะครับจะอยู่ที่ทีม Pink Warrior นั่นเองก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ทีม Pink Warrior Zone นะครับหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนนะครับขึ้นมาด้านบนนะทุกคนก็จะเจอตัวโลโก้ Roblox สีชมพูตรงนี้ ก็ให้เราทำการกด E เก็บได้เลย อันต่อมานะครับจะอยู่ทีมนกเหลืองหรือว่านกคุมหรีนั่นเองนะครับก็ให้เรานะครับมาที่นกคุมหรีโซนหรือนกเหลืองโซนนะครับนะตัวโลโก้นะครับจะอยู่ตรงเสาตรงนี้เลยนะครับก็ให้เรากด E เก็บได้เลย อันต่อมานะครับจะอยู่ที่ทีมแมวแดงนะครับก็ให้เรามาที่ทีมแมวแดงโซนนะครับหลังจากนั้นก็ให้เรานะครับมาตรงนี้นะครับเราก็จะเจอตัวโลโก้ก็ให้เรากด E เก็บได้เลย อันต่อมานะครับจะอยู่ทีม Giant Feet นะครับก็ให้เรามาที่ Giant Feet Zone ก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับมันก็จะอยู่ตรงตัวหน้าประตูตรงนี้เลยนะก็ให้เรากด E เก็บได้เลย อันต่อมานะครับจะอยู่ทีม Pink Warrior เช่นเคยนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับให้ทุกคนลงมาด้านล่างนะ ทุกคนก็จะเจอกับตัวโลโก้ก็เราทำการกด E เก็บนะครับอันต่อมานะครับจะอยู่ทีม Giant Feet เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับให้ทุกคนขึ้นมาบนเสานะครับทุกคนก็จะเจอกับตัวโลโก้นะครับก็เราทำการกด E เก็บนะครับอันต่อมานะครับจะอยู่ที่โซนนกเหลืองนะครับก็ให้ทุกคนมาที่โซนนกเหลืองแล้วก็ให้ทุกคนมาทางด้านซ้ายนะครับทุกคนก็จะเจอโลโก้ Roblox สีเขียวนะครับก็ให้เราทำการกด E เก็บได้เลยนะครับอันสุดท้ายนะครับจะอยู่ทีมแมวแดงนะครับก็ให้เรามาที่ทีมแมวแดงนะครับหลังจากนั้นก็ทุกคนนะครับทำการขึ้นไปด้านบนนะ เมื่อทุกคนขึ้นมาด้านบนเสร็จแล้วเนี่ยก็ทุกคนนะครับตามผมมานะครับเราก็จะเจอตัวโลโก้ Roblox อยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เราทำการกด E เก็บได้เลย เรียบร้อยนะครับได้มาละ quest สุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็คือ Flight Curse นั่นเองอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับวิธีการทำ quest นี้นะครับก็ให้เราซื้อปีกมานะครับแล้วก็ให้เรานะครับบินนะครับเข้าวงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงวงสุดท้ายนะ เมื่อทุกคนผ่านวงสุดท้ายแล้วเราก็จะได้ตัว Silver มาแบบนี้นะครับก็วิธีการทำ quest ทั้งหมดใน The Game ก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับนี้ก็ไปแล้วครับ bye.